สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านเลยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ ในวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง การรักษาความปลอดภัยในชีวิตประจำวันของเด็กๆกันค่ะ ซึ่งคุณครูเจนก็คิดว่าในแต่ละวันนะคะ เด็กๆจะต้องพบเจอกิจกรรมมากมายหลายอย่างเลยที่เด็กๆจะต้องทำในทุกๆวันใช่ไหมคะ และก็ในกิจกรรมต่างๆเหล่านั้น เด็กๆก็อาจจะเกิดอันตรายได้ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูเจนก็จะมาสอนให้เด็กๆรู้จักระมัดระวังกัน โดยผ่านนิทานที่คุณครูเจนนำมาให้เด็กๆดูในวันนี้ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูนิทานพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
นิทานเรื่องปลอดภัยไว้ก่อน เรื่องโดยคุณวนิดา ธนพฤทธิบดี ภาพโดยคุณพรเนตร อารามมงคลวิชัย พี่หมีใจดี มีเรื่องมาเล่า เกี่ยวกับตัวเรา ถึงความปลอดภัย หนูหนูควรจำ ทุกคำสอนไว้ อย่าไปกับใคร ที่ไม่คุ้นเคย ข้อห้ามต่อมา จงอย่าทำเฉย ไม้ขีดไฟเอ๋ย อย่าเล่นอันตราย เครื่องใช้ไฟฟ้า หนูจ๋ามากมาย อย่าเล่นถึงตาย อันตรายมากมี หนูโปรดจงจำ กาน้ำร้อนจี เข้าใกล้ไม่ดี ลวกทีเจียนตาย ค่ำมืดดึกดื่น กลางคืนอย่าไป ป่ารกตรงไหน สัตว์ร้ายมากมี อย่าปีนต้นไม้ ระวังให้ดี แตนต่อก็มี พิษมันมากมาย พลัดตกลงมา พาเจ็บแทบตาย หนูหนูทั้งหลาย จำไว้ให้ดี อุบัติเหตุนั้นเกิดพลันทันที ป้องกันให้ดี ทุกคนปลอดภัย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้ฟังนิทานกันไปแล้ว เด็กๆ ได้ความรู้ในนิทานมากมายเลยใช่ไหมคะ ซึ่งในนิทานจะพูดเกี่ยวกับการระมัดระวังภัยในชีวิตประจำวันของเด็กๆ หลายเรื่องเลยค่ะ และคุณครูก็หวังว่าจากที่เด็กๆ ได้ฟังนิทานในวันนี้นะคะ เด็กๆ จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆ และก็จะทำให้เด็กๆ ระมัดระวังตัวมากขึ้น สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย